ไปตรงนู้นก่อน มาแวะตรงนี้ได้ไงคะ ไปซื้อผงซักผ้าก่อน น้องณิชา น้องณิชามาหาไอ้นี่อีกแล้ว หาตา หาตาอีกแล้วอะทุกคน นี่เลย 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 ตัวนี้เขาก็จะเป็นจัดป๊อป จัดโชว์ไว้ให้ทุกคนดู ตึงตึงตึง มีหลายแบบมากเลยอ่ะ อันไหนที่มันแข็งหรือว่ามันจะทำให้เจ็บคอกินไม่ได้นะคะลูก มันระคายคอกินไม่ได้นะ คะ
อันนี้เขาบอกว่าเขาใส่ตรงนี้
หมากฝรั่งไม่เอาค่ะ หมากฝรั่ง น้องณิชาไม่มีฟันหรอก ฟันหลอแล้วอะ นี่ไงฟันหลอแล้ว อันนี้
ลูกอมที่สตาร์ทรถ
ใช่ เดี๋ยวไอค่ะ มันจะเหนียว เดี๋ยวไอ ช่วงนี้ต้องงดก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆเป็นหวัดเยอะ กินลูกอม กินอะไรที่มันแบบ เหนียว <laughs> คุณพ่อได้นมมาให้แล้ว
2,687
มันลดไปไม่กี่บาทน่ะ มันลดไปกี่บาท ต้องไปเอานมเปรี้ยว นมเปรี้ยว สีส้ม กับผลไม้รวมที่น้องณิชากับพี่นัทกินค่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เอาชิ้นเล็กพอค่ะ เล็กพอ อันนี้มันจะมีเม็ดตัวนี้ข้างในนะคะ เม็ดออมอ <laughs> คุณแม่ก็สำเนียง เม็ดออมอข้างใน เอาชิ้นเล็กพอ น้องณิชาจะได้กินหมด แบบ เนี่ยเหมือนเดิมอย่างนี้ นี่น้องณิชาก็ชอบกิน
ไหนอ่ะ
ของไมโล โน
นี้
อันนี้จะเน้นออกสไตล์ของเล่น
ขอนะ นี่
เก่งมาก อันนู้นก็ไม่ อันนี้ก็ไม่ น้องณิชาจะได้อันไหนดี โอเค โชกี้ โชกี้ พี่นัทก็ชอบ เอาหยิบมาอีกอันนึงค่ะ ให้พี่นัทกินด้วยอันนึง คนละ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ให้พี่นัทด้วย
ขอเอาช็อกโกแลตนี่ด้วย ช็อกโกแลตเหรียญ ช็อกโกแลตเหรียญทอง
ไหนคะ มันจะมี2เหรียญใช่ไหม
ใช่ค่ะมีเหรียญแบบ นี่แม่หยุดก่อนค่ะ
มันต่างไหม อุ้ย
ดู มีเหรียญแจ็คเป็นคาวบอยเหรียญแจ็คเป็นคาวบอย
อ๋อ อ๋อ ที่มันราคาต่างขึ้นมาเพราะอย่างนี้อ๋อ
มีแจ็คเป็นคาวบอยด้วยนี่แจ็คเป็นคาวบอย
เจ๊เป็นคาวบอย ร้องยังไงนะคะ
แจ็คเป็นคาวบอยออกบินไม่เป็นรอยขึ้น บอย
<laughs> โอเคค่ะทุกคน
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวน้องณิชาปิดคลิปแรกให้คุณแม่หน่อยค่ะเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย